ยาวปากกายิ่งฉุบได้ไหมได้กันมาอย่างยิ่งยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบ
โอ้โหเล่นกันอย่างสนุกสนานใครชนะนั่นน่ะ
อะไรยิ่งยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบเย้เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
โอ้โหเป็นปืนใครชนะ อ๋อใครชนะอ่า แล้วก็ชนะอีกแล้วเหรอให้น้องชนะมั่งไงกะ เออน้องชนะโอเคน้องชนะเก่งจังเลยน้อง
เย้น้องชนะอีกแล้วโอ้
ยิ่งยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบ เย้
โอ้เสมอเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยิ่งยาว
ลูกขา
ยังยิ่งยาวปากกระเป๋ายิ่ง
น้องฟาเรียขา ฟีนฟ้าหิวข้าวหรือยังลูก
หิวข้าวแล้วค่ะ
หิวข้าวแล้วเหรอเดี๋ยวป๊าป๊าไปทอดไข่กินนะวันนี้กินไข่เจียวเนาะ
เย้
เย่เดี๋ยวป๊าไปทำข้าวไก่ให้กินนะครับ อย่าทะเลาะกันลูกทำข้าวให้กินก่อนนะทอดไข่ นี่ให้พี่
ทำป๊อกกี้ก็ได้
อันนี้ให้น้อง
โอเคไม่เอาป๊อกกี้
โอ้ไข่น้องต้องเยอะๆน้องจะได้ตัวเร็วๆนี่เดี๋ยวเอาข้าวไปให้ลูกกินดีกว่า
มาเร็ว นี่ค่ะป๊อกกี้
กับข้าวเสร็จแล้วค่ะลูก นี่ป้าป้าเอาข้าวมาให้แล้วค่ะกินข้าวกันดีกว่านะคะลูกกินข้าวเที่ยงเนาะ เย่กินข้าวกันดีกว่า
อ้าวป๊าป๊าทำไมของหนูไข่เดียวทำไมของน้องไข่เยอะกว่า
ไหนอะลูก นี่ของก้าก็เยอะของอ๋อของก็น้องตัวเล็กเนาะน้องจะได้ตัวเร็วๆนะลูกเนาะเดี๋ยวน้องตัวเล็กกว่าเดี๋ยวน้องจะได้ตัวเร็วๆก้าเป็น้พี่ก้าก็เสียสละให้น้องหน่อยเลย
โอ ก็ได้กินก็ได้กินก็ได้ งั้น
ค่ะน้องกินข้าวเลยค่ะโอ้น้องเก่ง
เอา เจอ
เย
เยอ่ะ เฮ้ย
ก้าอย่าแย่งน้องเลย
โห
ให้น้องกินเนาะเราเป็นพี่อะเนาะ
โอ้ไข่หมดแล้วป๊าป๊าทำไมให้ไข่ที่น้องเยอะกว่าให้กะอ่ะ ดูสิไข่หมดแล้วข้าวไม่หมดเลย
โอ้ก็ป้าบอกกับกะแล้วป้าบอกพี่ฟีนแล้วบอกว่ากินข้าวนะไข่กับข้าวต้องกินพร้อมๆกันอย่ากินเยอะเห็นไหมนี่น้องเห็นไหมน้องไข่ก็จะ หมดแล้วเหมือนกันนะลูกเนาะโอ้ โอ้ครับ
ทำไมป๊าป๊าให้น้องเยอะกว่ากะอ่ะ ป๊าป๊าไม่รักกะแล้วเหรอ
รักค่ะ
เอ้าทำไมป๊าป๊าไม่ ไข่เพิ่มกับน้องกับก้าอ่ะ
อะไรนะลูก ไม่รักเหรอคะ โอ้รักน้องมากกว่าเนาะ
ตัวเล็กนู่นน้องนู้น เย้โห ป๊าป๊าก้ากับน้องหิวน้ำแล้วอ่ะ
จ้า ไปหยิบนะไปหยิบเองอ่ะลูกโตแล้วลูกอ่ะ
ไม่อ่ะอ๋อ
ฟีนโตแล้วไปหยิบน้ำเองไปลูกไปหยิบเองไปดู ดื้อแล้วล่ะไปหยิบน้ำไปหยิบน้ำเองไป
ก็ได้ ค่ะหิวน้ำ
อยู่น้ำเหมือนกันลูกเดี๋ยวป้าไปหยิบให้ค่ะลูก
ค่ะ โอเคค่ะ ไปไหนแล้วล่ะ
เอานี่ค่ะน้ำน้องค่ะ
เย้ ทำไมถึงป๊าป๊าเอาน้ำให้น้องทำไมป๊าป๊าไม่เอาน้ำให้กาอ่ะ
ก็กะโตแล้วเนาะ ก็หยิบเองได้แหละ
แล้วน้องหยิบเองไม่ได้เหรอ
น้องเล็กอยู่ป๊าป๊าต้องไปหยิบให้เนาะ
อ้าว เบ้ก็ชนะเร็วเด้ มีทางนี้ เบ้เบ้ลงขนาดนี้เสร็จแล้ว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 
ลูกจ๋าป๊าป๊ามีของจะให้ค่ะ อันนี้ของก๊ะค่ะอันนี้ของน้องค่ะ ป้าโฮม
ทำไมของก้าเล็กกว่า
เอาก็กะโตแล้วไงก็เอาผ้าห่มเล็กๆไปน้องนี่ต้องใช้ผ้าห่มใหญ่ๆเนาะน้องขี้หนาวเนาะ เนาะ เอาน้องเนาะน้องดีใจไหมคะ ดีใจไหมน้องได้ผ้าห่มใหม่เนาะดีใจเนาะ
ไม่ดีใจ
ก็ไม่ดีใจเหรอเอาป้าอุตส่าห์ซื้อมาให้นี่ต่างกันตรงไหนอ่ะนี่เท่ากันเลยนี่
ไม่เท่ากัน้
โอ ลูกนะอุตส่าห์ซื้อมาใหญ่แย่งของน้องแหละลูกนี่ของน้อง
ป้าลำเอียงป้าป้ารักน้องมากกว่ากะ
น้องรักน้องมากกว่าตรงไหนเนาะน้องเนาะโอ้
ป้าป้าลำเอียงรักน้องมากกว่า
นี่น้องตัวเล็กเนาะ
พ่อจะแกะดี
ได้ค่ะ
พ่อแกะให้หนูหน่อย
ได้ค่ะกะแกะเองนะป้าป้าจะแกะให้น้อง
หนูแกะไม่เป็น
แกะเองโตแล้ว
ก็ได้แกะเองนะ